ถ้าพูดถึงหูฟังสำหรับสายเล่นเกมเนี่ยภาพที่ขึ้นมาในหัวเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีหน้าตาประมาณนี้ แต่วันนี้นะครับผมเรามีสินค้าจากทาง Panasonic ชื่อว่า SC-GN ศูนย์ หนึ่ง อี ตัวนี้นะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกัน ซึ่งดูจากหน้าตาหน้ากล่องเนี่ยมันดูไม่หูฟังเท่าไหร่เลยใช่ไหมฮะซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่หูฟังหรอกครับมันเป็นลำโพงที่เอามาวางไว้รอบๆคอ เพื่อให้เราฟังเสียงจากเกมหรืออะไรพวกนี้ซะมากกว่า เอาเป็นว่าตอนนี้เพื่อนๆน่าจะยังไม่เห็นภาพกันเดี๋ยวเป็นว่าผมแกะกล่องให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าสินค้าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง ในกล่องก็จะมีคู่มือมีสาย aux in ตัวหนึ่งให้นะครับผมแล้วก็มีลำโพงครอบคอตัวนี้ครับนี่เวลาใช้งานก็แบบนี้ โดยเจ้าสิ่งนี้นะครับจริงๆแล้วเขาก็จะมีลำโพงอยู่ สี่ จุดด้วยกันนะครับผมก็คือ สอง ตัวทางฝั่งซ้ายกับ สอง ตัวทางฝั่งขวาตรงนี้ โดยการมีลำโพง สี่ ตัวแบบนี้นะครับผมจะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถรับประสบการณ์เสียงแบบ surround ได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องลากลำโพงไปติดตั้งรอบห้องให้ยุ่งยากเลยนะครับผมเพียงแค่เอาไอ้สิ่งนี้เนี่ยมาใส่ไว้ที่คอ เราก็สามารถเล่นเกมและรับประสบการณ์เสียงแบบ surround กันได้แล้วอ่าโดยเจ้าลำโพงตัวนี้เนี่ยเป็นผลงานการร่วมมือระหว่าง Panasonic และทีม Final Fantasy 14 นะครับผมโดยคุณภาพเนี่ยบอกเลยว่าการันตีเสียงคุณภาพดีแน่นอน ในเรื่องของวัสดุนะครับผมวัสดุของเจ้าลำโพงตัวนี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกแข็งคุณภาพดี แล้วก็ค่อนข้างมีความทนทานค่อนข้างสูงยืดหยุ่นได้ค่อนข้างดีนะครับผมใส่สบายตรงนี้ก็เป็นซิลิโคนนิ่มๆใส่นานๆได้นะครับผมพูดถึงเรื่องใส่นานๆแล้วปัญหาปกตินะครับผมที่เกิดขึ้นกับเกมเมอร์เกือบทุกคนหรือหลายๆคนเนี่ยก็คือการที่เมื่อเราใส่หูฟังไปนานๆเนี่ยมันจะเกิดอาการเจ็บหูหรือเจ็บบริเวณรอบๆหัวใช่ไหมเพราะหูฟังมันบีบไอ้เจ้า SC-GN ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยมันแก้ปัญหาตรงนั้นได้อย่างครบวงจรเลยครับเพราะว่าไอ้การเอามาวางไว้อย่างนี้เนี่ยแล้วไอ้ตัวลำโพงตัวนี้ก็ไม่ได้หนักมากทำให้แบบว่าเราสามารถใส่เล่นเกมเป็นเวลานานติดต่อกันหลายชั่วโมงได้โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องปวดหัวปวดคออะไรมาให้กวนใจเลยครับผมทีนี้ได้ชื่อว่าเป็นหูฟังเล่นเกมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่หลายคนต้องการเนี่ยก็คือไมโครโฟนสำหรับการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมใช่ไหมเวลาเล่นเกม เอฟ พี เอส หรือเกม อาร์ พี จี ก็ดีลง raid ตีบอสออกท่าอะไรกันนี้ก็จะได้แบบสื่อสารกับเพื่อนได้ เจ้าลำโพงตัวนี้นะครับผมเขาก็มีไมโครโฟนมาให้ด้วยซึ่งไมโครโฟนของเขาเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงจะงอยเล็กๆทางซ้ายล่างตรงนี้ โดยคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยจากจากไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยทีเดียวเชียวแต่เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆทดลองฟังกันเองนะครับผมในช่วงหลังหลังจากนี้ นอกจากนี้ได้ชื่อว่าเกิดมาเพื่อเกมเมอร์แล้วเนี่ยเจ้าลำโพงตัวนี้นะครับผมยังมี สาม โหมดสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะติดตั้งมาด้วยเลย หนึ่ง คือโหมด อาร์ พี จี สอง คือโหมด เอฟ พี เอส สาม คือโหมด Voice โดยโหมด อาร์ พี จี นะครับผมก็คือตามชื่อเลยมันเป็นโหมดที่มีการปรับ character ของเสียงให้เหมาะกับการเล่นเกม role playing มากขึ้น ซึ่งก็ยกตัวอย่างได้ง่ายๆ เช่นเกม Final Fantasy เกม Dragon Quest เกม Monster Hunter อะไรประมาณนี้ครับผมที่แบบผู้เล่นได้สวมบทบาทเป็นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งในเกมเนาะอ่าต่อมาคือเกม เอฟ พี เอส เอฟ พี เอส ก็คือเกมยิงมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ดังๆก็มี Apex Legends มี Valorant มี Counter Strike อะไรก็ว่ากันไป สุดท้ายโหมด Voice เนี่ยเป็นโหมดที่พิเศษนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเป็นโหมดที่ไม่ได้ทำมาเพื่อให้เล่นเกมประเภทใดประเภทหนึ่ง แต่เป็นโหมดที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถได้ยินเสียงการพูดคุยกันของ เอ็น พี ซี ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งโหมดแบบนี้เนี่ยจะเหมาะในเกมประเภทแบบว่าเกมที่เราต้องผจญภัยครับผมได้เจอ เอ็น พี ซี เยอะแยะต้องฟังคำพูดของ เอ็น พี ซี ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรมันอาจจะมี hint เล็กๆน้อยๆในเกมที่แบบออกมาจากคำพูดของ เอ็น พี ซี ประมาณนี้ครับผม ส่วนวิธีการปรับโหมดระหว่าง สาม โหมดดังกล่าวที่ผมพูดไปตะกี้นะผมก็ทำได้ไม่ยากเลยเพียงแค่ว่าเนี่ยตรงเนี้ยทางซ้ายของตัวลำโพงครับผมจะมีปุ่มที่ชื่อว่า Sound อยู่ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มนี้ เจ้าลำโพงจะบอกว่าตอนนี้มันอยู่ในโหมดไหน แล้วถ้าเกิดกดต่อก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดไปถึงโหมดถัดไปเรื่อยๆ นั่นเองครับผม โดยเจ้าลำโพงตัวนี้นะผมก็สามารถใช้ได้กับทั้งเครื่อง พี ซี PlayStation แล้วก็ Xbox Series X เลย ตอนแรกเนี่ยผม concern เรื่องเอ่อใส่นานๆแล้วจะปวดคอหรือรู้สึกหนักไหล่หรือว่าแบบเวลาพิงนานๆแล้วจะรู้สึกแบบเหมือนชาชาที่คอแบบเลือดไม่เดินอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งปัญหาพวกนี้เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นเลย อันนี้น่าแปลกใจมาก ส่วนหนึ่งเนี่ยคิดว่าน่าจะเกิดจากซิลิโคนคุณภาพดีตรงนี้นะครับผมที่มันสามารถรองรับแรงกดของเราได้อย่างไม่มีปัญหานะครับผม หลังจากได้ทดลองใช้ไปหลายชั่วโมงอยู่ ก็คือนั่งเล่นเกมติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับผมทั้งบนเครื่อง PlayStation แล้วก็บนเครื่อง พี ซี ก็พบว่าการที่มันมีเสียง surround อยู่แบบว่าเราได้รับประสบการณ์เสียง surround ครับผมจากจากเจ้าตัวลำโพงตัวนี้เนี่ยมันมันทำให้เราเล่นเกม อาร์ พี จี สนุกมาก คือมันเหมือนเรา immerse ไปกับโลกของเกมได้ได้ง่ายขึ้นครับผมแบบเสียงที่เกิดขึ้นข้างหลังอย่างเงี้ยครับมันมันก็เกิดขึ้นข้างหลังเราจริงๆ เสียงที่เกิดขึ้นทางขวามันก็เกิดขึ้นทางขวาของเราจริงๆ เอาเป็นว่ามันมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากในการเล่นเกม อาร์ พี จี ทีนี้เนี่ยด้วยความที่มันมีโหมด เอฟ พี เอส ผมก็เลยลองหยิบไปเล่นเกม เอฟ พี เอส ดูเหมือนกัน ผมคิดว่าเจ้าลำโพงตัวนี้มันทำหน้าที่ของมันได้ดีเลยนะ ในการมอบเสียง surround ให้กับเรา แล้วก็เล่นเกมไปแล้วก็เราก็จะมีความรู้สึกว่าแบบเราได้ยินเสียงนก เสียงกา เสียงระเบิด เสียงคนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยจากรอบๆข้างเราครับผมมันมันให้ความรู้สึกสมจริงมาก โดยเฉพาะว่าเกม เอฟ พี เอส เนี่ยเป็นเกมที่เราอยู่ในมุมมองบุคคลที่หนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะยิ่งแบบว่า immerse เข้าไปกับโลกของเกมมากขึ้นไปอีกนะผมคิดว่าตรงจุดนี้คือถือว่าทำมาได้ดีมากเลย นอกจากการเล่นเกมแล้ว ปกติแล้วเนี่ยเราใช้คอมพิวเตอร์กันเนี่ยเกมเมอร์ทุกคนก็มีเข้า YouTube เล่นเน็ตบ้างฟังเพลงบ้างใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ลำโพงตัวนี้เนี่ยก็มีโหมดฟังก์ชันอื่นๆ นอกจากโหมดเล่นเกมเป็นโหมด cinema โหมด music โหมดใช้งานในรูปแบบต่างๆ ให้เราสามารถใช้งานได้ง่าย ปุ่ม mute ไมค์ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันอ่าทีนี้ ฝั่งขวาบ้าง ฝั่งขวาก็จะเป็นปุ่มเอ่อ mute เสียงนะครับผมก็คือ mute ลำโพงให้เสียงไม่ออกเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงก็สามารถกดแบบว่าเพิ่มลดฟังก์ชันอะไรกันได้เลยจากข้างๆหูฟังโดยที่ไม่ต้องยุ่งยากเพราะบางทีแบบอาจจะยุ่งอยู่อย่างนี้เล่นเล่นเกมอยู่อย่างนี้แบบเฮ้ยอยากปรับเพิ่มลดเสียงก็ไม่จำเป็นจะต้องพับหน้าจอออกมาก็กดตึ๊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 ดตรงนี้ได้เลย และ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะผมเป็นเสียงจากไมโครโฟนเจ้าตัว Panasonic นะครับผมคุณภาพของเสียงก็เรียกได้ว่าใช้ได้นะครับผมใช้สามารถสื่อสารได้แม้ว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่าหูฟังสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะเลย แต่ก็ต้องยอมรับแล้วนะครับว่าคุณภาพเสียงเนี่ยก็ไม่แย่ซะทีเดียวนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเจ้าลำโพง SC-GN ศูนย์ หนึ่ง อี จากทาง Panasonic และทีมพัฒนา Final Fantasy สี่ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามาครบจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพคุณภาพของเสียงที่ได้เหมาะกับการเล่นเกม หรือเอ่อใส่นานๆได้แบบสบายๆ อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ตอนต้นคลิปลืมพูดไปนิดนึงเกี่ยวกับเจ้าสายอีกหนึ่งตัวที่แถมมาด้วยนะครับผมกับในกล่องไอ้ตัวนี้คือสาย aux in นะครับผมซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับเชื่อมต่อ กับเจ้าลำโพงตัวนี้แล้วให้เสียงออกมาเป็นแบบอนาล็อกแทน เพราะว่า character ของเสียงอนาล็อกกับดิจิตอลเนี่ยจะแตกต่างกัน เพื่อนๆบางคนอาจจะชอบเสียงแบบอนาล็อกมากกว่าเวลาใช้ฟังเพลงดูหนังหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือตัวนี้เป็นสายที่ทางเขาให้มานะผมเพื่อตอบโจทย์ต่อการใช้งานของผู้ใช้งาน แต่ยังไงก็ตามนะผมสำหรับการเล่นเกมเนี่ยเท่าที่ผมได้ทดสอบมาเนี่ยการเชื่อมต่อโดย ยู เอส บี เนี่ยมันจะทำให้เกิด sound delay ที่น้อยกว่า ซึ่ง sound delay ที่น้อยกว่าเนี่ยหมายความว่ามันเหมาะกับการเล่นเกมที่มากกว่าครับผมสำหรับค่าตัวของเจ้าลำโพง Panasonic ตัวนี้นะผมเบื้องต้นเนี่ยเราทราบมาว่าจะเปิดตัวในไทยที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะผมส่วนว่าจะเข้ามาวันไหน Pre-order ที่ไหนรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเราใส่ไว้ให้ใน description ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูกันได้สำหรับวันนี้ผมและทีมงาน GameFever ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ